สวัสดีชาวราศีกรกฎดวงรายเดือนกันยายนมาแล้วนะจ๊ะ ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย Somma Taro ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี คลิปนี้ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่หรือผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้ โปรโมชั่นเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท เลือกแพ็กเกจแล้วโอนเงินส่งสลิป ส่งคำถามส่งมาได้เลยนะคะ รอไม่นาน รวดเร็ว แม่นยำตรงประเด็นและประหยัดเงิน แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบจุใจนัดเวลาโทรคุยได้ ดูดวงทุกวันรับคิวทุกวัน 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาจองคิวล่วงหน้าสำหรับใครที่อยากโทรคุย 20 นาทีเริ่มต้น 299 บาทจ้าสำหรับ wallpaper มือถือเสริมดวงจัดโปรโมชั่น เลือกเรื่องที่จะเสริมดวงได้ไม่จำกัดแถมฟรีเลขมงคล และถ้าใครอยากจะมูเตรู เทียนมงคลครอบจักรวาล สายขาวสายพุทธคุณ ส้มมะทำพิธีทุกเดือนชุดละ 199 บาทเท่านั้นใช้แค่ชื่อสกุลและวันเดือนปีเกิด แม่หมอจัดทำพิธีให้ด้วยตนเองค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องราวข่าวดี สิ่งที่ดีหรือมีตัวเลือก ข้อดีของการมีตัวเลือก มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อันนั้นก็ดีนะ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็โอเคนะ แต่ข้อเสียคือความลังเล ความสับสน มันเลือกไม่ได้ มันตัดสินใจไม่ถูก มันไม่รู้จะเอายังไง จะเลือกอันไหนดี อันไหนคือสิ่งที่ดีล่ะ มันก็ดีพอๆกัน มันก็ดีเท่าๆกัน แล้วอันไหนมันดีที่สุดสำหรับเรา เนี่ยเลือกเยอะก็ไม่ดีอีก ไม่มีตัวเลือกเลยก็ไม่ได้อีก แล้วไพ่ส่วนใหญ่เป็นไพ่ถ้วย ในช่วงเดือนนี้กรกฎเนี่ยจะมีเรื่องของอารมณ์ จะมีเรื่องของความรู้สึก จะมีเรื่องของความหวั่นไหวอะไรหลายๆอย่างเข้ามา สับสนอีกแล้ว เครียดอีกแล้ว กังวลอีกแล้ว จะเอายังไง จะทำยังไง จะเจอกับอาการนี้ เรื่องแรกข่าวดี เรื่องงานก่อน มีโอกาสได้โปรโมท มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สัญลักษณ์ของ6ถ้วย คนถือช่อดอกไม้มาให้ แสดงว่ามีเรื่องราวข่าวดีอะไรบางอย่าง ใครอยากจะย้ายกลับบ้าน กรณีทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด มีโอกาสได้ย้ายกลับบ้านนะ หรือใครได้รับการโปรโมท มีช้อยส์ให้เลือก มีตำแหน่งให้เลือก ไม่รู้จะเลือกอะไร สัญลักษณ์ของไพ่7ถ้วยสับสนกังวล เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก ค่อนข้างงงๆเหมือนกัน ตอนนี้จะเอายังไง เคล็ดลับนะสำหรับคนที่มีคู่ แฟนอยู่ที่ไหนให้เลือกอยู่ที่นั่น กรณีได้งานที่ไกลบ้านไกลแฟนไม่เอาจบแค่นั้นง่ายๆ แต่สำหรับคนโสดอยู่ใกล้ครอบครัวดีกว่า เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงความอบอุ่นเนี่ย งานอยู่ใกล้บ้านจะมีความสบายใจมากที่สุดสำหรับคนที่มีเรื่องของความก้าวหน้า มันจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบ แล้วสัญลักษณ์ของไพ่7ถ้วยอ่ะ จัดลำดับความสำคัญให้ดี บางทีงานเนี่ยมันกองพะเนินท่วมเท่าภูเขา พยายามจัดไทม์ไลน์ให้ดีๆ จดใส่ปฏิทินนะ มีตารางเวลา มีตารางการทำงาน วันนี้ต้องทำอะไร พรุ่งนี้ต้องส่งงานชิ้นไหน จะได้ไม่งง จะได้ไม่สับสน ถ้าจัดลำดับความสำคัญชีวิตได้ จัดการทุกอย่างเป็นระบบ จะไม่วุ่นวาย จะไม่สับสน และจะไม่เกิดความกังวล เพราะมันทำตามระบบระเบียบ ทำตามขั้นตอน นี่คือคำแนะนำ สำหรับคนที่ทำธุรกิจกิจการ เจ้าพ่อเจ้าแม่ร้อยโปรเจกต์ เศรษฐีร้อยล้าน อันนั้นก็ดี อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็อยากทำ เข้าใจว่าอยากรวย อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็น่าสนใจ เอาทีละอย่าง มีกี่มือ มี2มือ ทำคนเดียวได้ไหม มันทำพร้อมกันทุกอย่างไม่ได้ เลือกเอาที่มันแบบ เอ้ย ช่วงนี้เทรนด์อันนี้กำลังมาทำแล้วน่าจะรุ่ง อย่างเงี้ย ลองทีละอย่าง 2 อย่าง ถ้ามันอยู่ตัวแล้วค่อยต่อยอด แล้วค่อยขยับขยาย ทำทุกอย่างพร้อมกันประสาทกินนะ แล้วเผลอๆเนี่ยตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องทำทุกอย่าง ทำทีละอย่าง 2 อย่างทีละโปรเจกต์ สำหรับเรื่องของความรักขอแสดงความยินดีกับคนที่โสดชาวราศีกรกฎ 1 รักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปี 2 ถ้วยมาแล้วนะ คู่แท้นะ มีโอกาสได้เจอคู่แท้ มีโอกาสได้เจอคนที่ดีที่เคมีตรงกัน ไปไหนไปกัน เกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย จะแก่กว่าก็ได้ จะเด็กกว่าก็ได้ ขอแค่เราเข้ากันได้ ขอแค่เคมีตรงกันเท่านั้นจบกรณีที่2สำหรับคนโสดแต่มีประเด็น คนโสดแต่มีประเด็นเนี่ย มันจะมีคนเก่าๆกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี ส่งดอกไม้ส่งของขวัญมาให้ แล้วเริ่มต้นที่จะมาปะติดปะต่อเริ่มสานความสัมพันธ์กันใหม่ หรือกลับมาขอโอกาส อันนี้คือเรื่องของคนโสด แต่สำหรับคนที่โสดสนิทเลย ไม่เคยมีแฟนมาก่อน ไม่เคยมีความรักมาก่อน แรกรักเร่าร้อนจะลุ่มหลงดูดีๆ บางคนก็ดีจริงๆ แต่บางทีก็เป็นภาพลวงตา ดูดีๆ ไม่ต้องรีบร้อนด่วนสรุป สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว มีคู่แล้ว มีแฟนแล้ว ช่วงเนี้ยจัดการชีวิตดีๆ อย่าเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานจนไม่มีเวลาใส่ใจ ออกไปดินเนอร์ด้วยกันบ้าง หาเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง สวีทหวานกันบ้าง เที่ยวด้วยกันบ้าง เพราะว่าถ้าจัดการตารางเวลาชีวิตไม่ดีนะ มันจะมีปัญหาในเรื่องของความรักตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลางานทำงานเลิกงานหรือวันหยุด หาเวลาใส่ใจดูแลคนรักด้วยนะจ๊ะ เรื่องการเงินโดยรวมไม่ได้แย่ โชคลาภมาจากรางสังหรณ์ ช่วงนี้ราศีกรกฎฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน หรือนอนไม่หลับฝันร้าย บางคนมีเรื่องของภาพหลอนภาพลวงตา เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น มีโอกาสถูกหวย แต่เลขเหล่านั้นน่ะ เลขอายุวันเดือนปีเกิดของแฟนก็ได้ หรือไปไหนกับแฟนแล้วเจอแผงขายหวยขายลอตเตอรี่ ให้แฟนหยิบลอตเตอรี่ให้ อย่างเงี้ยจะได้โชคได้ลาภ การเงินโดยรวมดี ถ้ารอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างเรื่องเงิน มีคนเอาเงิน เอางาน เอาโอกาส เอาผลประโยชน์มาให้ ช่วงเนี้ยการเงินจัดลำดับให้ดี ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง อย่าอีรุงตุงนาง มันจะวุ่นวาย แล้วมันจะชักหน้าไม่ถึงหลัง นี่คือคำเตือน ส่วนเรื่องของโชคลาภเลขมงคล คือเลข 4 เลข 2 และเลข 7 สีมงคลคือสีฟ้าและสีขาว สีที่ไม่ค่อยโอเคก็คือสีดำ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดต้นคอเนี่ยก้มนานๆนั่งนานๆเนี่ยปวดบ่าปวดไหล่เอ็นกล้ามเนื้อกระดูกเนี่ยบ่าไหล่หลังต้องระมัดระวัง กับอย่างที่2ก็คือเรื่องของปัญหาสายตา ดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของสายตาถนอมสายตากันนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะ คนตาบอด เด็กกำพร้าตาบอด โรงเรียนสอนคนตาบอด มูลนิธิโรคตาโรงพยาบาลตานะ ส่วนเรื่องอื่นๆจัดลำดับความสำคัญชีวิตให้ดี เอาทีละเรื่อง เอาทีละอย่าง ข่าวดีมาถึงแล้ว โอกาสมาถึงแล้ว ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ทำทีละเรื่อง เอาทีละอย่าง จะได้ไม่วุ่นวายสับสน สำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook Somma พยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ